คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรวิ่งล่างนะครับ มีดวงดาวหนึ่งดวงกำกับอยู่ด้านบนนะครับ โดยกดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขก่อนละกันนะครับ เอาสูตรเด่นๆมาให้ท่านดูก่อน โดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนหกสามสถิติเข้าต่อเนื่องนะครับ ในวันนี้เข้าต่อเนื่องนะเป็นยี่สิบแปดงวดครับ เรามาดูนะครับ ยี่สิบแปดงวดติดนะครับ เรามาดูกันนะครับ ในก่อนอื่นสิ่งเดียวเลยเรามาดูวิธีการคำนวณที่ไปที่มาของมันก่อนนะครับมาดูสถิติย้อนหลังด้วยนะ ย้ำต้องดูสถิติประกอบนะครับ โอเค เรามาดูกันครับ โอเค หกสาม นะครับ เรามาดูหนึ่งพฤศจิกายนหกสาม ที่ออกห้าศูนย์หก ห้าศูนย์หก สี่ศูนย์สี่ ห้าศูนย์หก สี่ศูนย์สี่ สองตัวล่างออกสี่ศูนย์นะครับ เราจะในส่วนของหลักหมื่นบวกด้วยหลัก หลักหมื่นบวกด้วยหลักพันรางวัลที่หนึ่งคูณด้วยสองบวกด้วยร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งคูณด้วยสองบวกด้วยสิบหน้าครั้งที่สองซึ่งคูณด้วยสี่บวกด้วยหน่วยหน้าครั้งที่สองนะครับ บวกด้วยหน่วยหลังครั้งที่หนึ่งบวกด้วยร้อยหลังครั้งที่สองซึ่งคูณด้วยสามบวกด้วยหน่วยหลังครั้งที่สองนะครับศูนย์บวกด้วยหก สอง สิบสองบวกด้วยสองบวกด้วยหนึ่งคูณสองบวกด้วยสองบวกด้วยเก้าสี่ เก้าสี่สามหกบวกด้วยหกบวกด้วยแปด บวกด้วยห้าบวกด้วยศูนย์คูณสามบวกด้วยศูนย์ บวกด้วยสอง บวกรวมกันได้เท่ากับ สิบห้า อ่ะได้เท่ากันไหม คูณก่อนนะ คูณก่อนแล้วนำมาบวก สิบห้า สิบห้าบวกหนึ่งคงที่เป็นสิบหกใส่หก หกบวกเจ็ดเป็นสิบสามใส่สาม สามบวกสี่คงที่เป็นเจ็ดได้หกสามเจ็ดครับหกสามเจ็ดนะเรามาดู หกสามเจ็ดครับเลขหกครับเข้ามา เลขหกเข้ามาข้างล่างครับคือเลขหก ครับเข้ามาหลักหน่วยล่างครับ ต่อมา เอ่อสิบหกพฤศจิกายนหกสามคำนวณวิ่งล่างได้แปดห้าเก้าครับแปดห้าเก้า แปดห้าเก้านะครับเลขแปดเขาเข้ามาตำแหน่งของ หลักสิบล่างครับ ต่อมาหนึ่งธันวาคมหกสาม หนึ่งธันวาคมหกสาม คำนวณวิ่งล่างได้เลขเจ็ดสี่แปดครับเจ็ดสี่แปดนะ เจ็ดสี่แปด เจ็ดสี่แปดเรามาดู เจ็ดสี่แปดเลขเจ็ดครับเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบล่างครับ สิบหกธันวาคมหกสามคำนวณวิ่งล่างได้เลขเก้าหกศูนย์ เก้าหกศูนย์นะครับเรามาดูนะ เก้าหกศูนย์ เก้าหกศูนย์เลขเก้าครับเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ สามสิบธันวาคมหกสามคำนวณวิ่งล่างได้เลขหนึ่งแปดสอง หนึ่งแปดสองครับเรามาดูนะ หนึ่งแปดสองเลขหนึ่งครับมาตำแหน่งของหลักสิบล่างครับ สิบเจ็ดมกราคมหกสี่คำนวณวิ่งล่างได้เลขเก้าหกศูนย์ เก้าหกศูนย์นะครับ เก้าหกศูนย์เลขเก้าครับเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบล่างครับ ต่อมาหนึ่งกุมภาพันธ์หกสี่ หนึ่งกุมภาพันธ์หกสี่ครับคำนวณวิ่งล่างได้เลขสามศูนย์สี่ สามศูนย์สี่นะเรามาดูครับ สามศูนย์สี่ สามศูนย์สี่ สามศูนย์สี่เลขสามครับมาลำแต่งของหลักสิบล่างครับ สิบหกกุมภาพันธ์หกสี่คำนวณวิ่งล่างได้เลขเจ็ดสี่แปดครับเจ็ดสี่แปด เจ็ดสี่แปดเลขเจ็ดครับมาตำแหน่งของหลักสิบล่างครับ หนึ่งมีนาคมหกสี่คำนวณวิ่งล่างได้เลข เก้าหกศูนย์ เก้าหกศูนย์ครับเรามาดูนะ เก้าหกศูนย์ เลขเก้าครับเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ ต่อมาสิบหกมีสิบหกมีนาคมหกสี่คำนวณวิ่งล่างได้เลขศูนย์เจ็ดหนึ่ง ศูนย์เจ็ดหนึ่งครับเรามาดูนะ ศูนย์เจ็ดหนึ่ง ศูนย์เจ็ดหนึ่ง เลขศูนย์ครับเป็นตำแหน่งของหลักสิบล่างครับ หนึ่งเมษายนหกสี่คำนวณวิ่งล่างได้เลขหกสามเจ็ด หกสามเจ็ดครับเรามาดูนะ หกสามเจ็ดเลขหกครับมาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ สิบหกเมษายนหกสี่คำนวณวิ่งล่างได้เลขแปดห้าเก้า แปดห้าเก้าครับเรามาดู แปดห้าเก้าเลขแปดครับมาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ ต่อมาสองพฤษภาคมหกสี่คำนวณวิ่งล่างได้เลขหนึ่งแปดสอง หนึ่งแปดสองครับเรามาดูนะ หนึ่งแปดสอง หนึ่งแปดสอง หนึ่งแปด หนึ่งแปดสอง นะครับ เลข หนึ่ง เข้ามาตำแหน่งของหลักสิบล่างครับ สิบหกพฤศจิ สิบหกพฤษภาคมหกสี่คำนวณวิ่งล่างได้เลขห้าสองหก ห้าสองหกครับเรามาดู ห้าสองหกเลขห้าครับมาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ หนึ่งมิถุนายนหกสี่คำนวณวิ่งล่างได้เลขเจ็ดสี่แปดครับเจ็ดสี่แปด เจ็ดสี่แปดเลขเจ็ดครับมาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ สิบหกมิถุนายนหกสี่คำนวณวิ่งล่างได้เลขห้าสองแปด ห้า สักครู่นะครับ อ๋อได้เลขห้าสองหกครับห้าสองหกนะไม่ได้ห้าสองแปดห้าสองหก ห้าสองหกเรามาดู ห้าสองหกครับเลขสองเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบล่างครับ ต่อมาหนึ่งกรกฎาคมหกสี่คำนวณวิ่งล่างได้เลขศูนย์เจ็ดหนึ่ง ศูนย์เจ็ดหนึ่งนะ ศูนย์เจ็ดหนึ่ง นะครับเลขเจ็ดครับตำแหน่งของหลักสิบล่างครับเลขศูนย์มาหลักหน่วยล่างครับ สิบหกกรกฎาคมครับหกสี่คำนวณวิ่งล่างได้เลข ห้าสองหก ห้าสองหกครับเรามาดู ห้าสองหกเลขหกครับมาตำแหน่งของหลักสิบล่างครับ ต่อมาหนึ่งสิงหาคมครับหนึ่งสิงหาคมหกสี่ คำนวณวิ่งล่างได้เลขหกสามเจ็ด หกสามเจ็ดครับเรามาดูนะหกสามเจ็ด หกสามเจ็ด นะครับเลขสามเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ ต่อมาสิบหกสิงหาคมหกสี่ คำนวณวิ่งล่างได้เลขเก้าหกศูนย์ เก้าหกศูนย์ นะครับ เก้าหกศูนย์นะ เลขเก้าครับเข้ามาตำแหน่งของ หลักหน่วยล่างครับ ต่อมาหนึ่งกรกฎาคมหนึ่งกันยายนหกสี่คำนวณวิ่งล่างได้เลขศูนย์เจ็ดหนึ่ง ศูนย์เจ็ดหนึ่งครับเรามาดูนะ ศูนย์เจ็ดหนึ่งเลขศูนย์เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ ต่อมาสิบหกกันยายนหกสี่ สิบหกกันยายนหกสี่นะ คำนวณวิ่งล่างได้เลข เอ่อ เจ็ดสี่แปดครับเจ็ดสี่แปดเรามาดูเลขแปด เข้ามาตำแหน่งของ หลักหน่วยล่างครับ ต่อมาหนึ่งตุลาคมหกสี่นะครับ หนึ่งตุลาคมหกสี่เรามาดูกันหน่อยเจ็ดบวกด้วยแปด สอง สิบหกบวกด้วยหกบวกด้วย สอง หก สิบสองบวกด้วยสองบวกด้วยหก สี่ ยี่สิบสี่บวกด้วยสี่บวกด้วยหนึ่ง บวกด้วยเก้าบวกด้วยสี่ สามสิบสองบวกด้วยสอง บวกด้วยเก้าบวกรวมกันได้เท่ากับสี่สิบ สี่สิบบวกหนึ่งคงที่เป็นสี่สิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปด แปดบวกสี่คงที่เป็นสิบสองใส่สองได้เลขวิ่งหนึ่งแปดสองครับหนึ่งแปดสองเรามาดู หนึ่งแปดสองนะครับเลขแปดครับมาตำแหน่งของ หลักหน่วยล่างครับ หนึ่งตุลาคมหกสี่นะครับคำนวณวิ่งล่างได้เลขเก้าหกศูนย์ เก้าหกศูนย์ นะครับ เก้าหกศูนย์ หาเลขเก้าครับมาตำแหน่งของหลักสิบล่างครับ ต่อมาหนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ล่ะเรามาดู สี่บวกด้วยห้าสองสิบบวกด้วยศูนย์ บวกด้วย สี่หกยี่สิบสี่บวกด้วยสี่ บวกด้วยสี่สี่สิบหกบวกด้วยหกบวกด้วยเจ็ด บวกด้วยห้าบวกด้วยสามสามเก้าบวกด้วยเก้า บวกด้วยหนึ่ง บวกรวมกันได้เท่ากับ เท่าไหร่เอ่ยได้ สามสิบ สามสิบหกเท่ากันไหมสามหกไหม ตรวจสอบตรวจสอบก่อนนะครับสามหกไหม สามสิบหกสามหกบวกหนึ่งของที่เป็นสามสิบเจ็ดใส่เจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ใส่สี่ สี่บวกสี่ของที่เป็นแปดได้เลขเจ็ดสี่แปดครับ เจ็ดสี่แปดเรามาดูสิบหกพฤศจิกายนหกสี่สิ ศูนย์สามสองเจ็ดหกหนึ่งสองตัวล่างห้าเจ็ด เลขเจ็ดมาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างครับ สิบหกพฤศจิกายนหกสี่ สามบวกด้วยสอง สองสองสี่บวกด้วยสี่บวกด้วย หกหกสามหกบวกด้วยหก บวกด้วยเจ็ดสี่แปดบวกด้วยแปด บวกด้วยหนึ่งบวกด้วยสี่บวกด้วยสองสามหกบวกด้วยหก บวกด้วยห้าบวกรวมกันได้เท่ากับ ได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดบวกหนึ่งคงที่ สามสิบเจ็ดบวกหนึ่งสามเจ็ดบวกหนึ่งเป็นสามสิบสามเจ็ดบวกหนึ่งเป็นสามสิบแปดเศษแปด แปดบวกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบห้าใส่ห้า ห้าบวกสี่ของที่ห้าหกเจ็ดแปดเป็นเก้าใส่เก้า ได้เลขวิ่งแปดห้าเก้าครับ หนึ่งธันวาคมหกสี่นะครับคำนวณวิ่งล่างได้ สามศูนย์สี่ สามศูนย์สี่นะครับเรามาดูครับสิบหกธันวาคมออกอะไร สิบหกธันวาคมครับออกหกสามเก้า สองสามห้า สองตัวล่างออกแปดสามเลขสามวิ่งเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างเห็นไหมครับ โอเคนะต่อมาครับเรามาดูต่อสิบหกธันวาคมหกสี่ สิบหกธันวาคมหกสี่ครับออกหกสามเก้า สองสามห้า สองตัวล่างออกแปดสาม นะครับ สามบวกด้วยเก้าสองสิบแปดบวกด้วยแปด บวกด้วย ศูนย์คูณหกบวกด้วยศูนย์ บวกด้วยสี่สองแปด บวกด้วยแปดบวกด้วยเก้าบวกด้วยหก บวกด้วยห้า สามสิบห้าบวกด้วยห้า บวกด้วยสองบวกรวมกันได้เท่าไหร่ครับได้เท่าไหร่เอ่ย ได้ สี่สิบเอ็ดไหมเท่ากันไหมอ่ะสี่สิบเอ็ดลองคำนวณด้วยนะครับ สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดบวกหนึ่งครับเป็นสี่ สี่สิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นสี่สิบสองใส่สอง สองบวกเจ็ดคงที่ครับ สอง เจ็ด แปด เป็นเก้าใส่เก้า เก้าบวกสี่คงที่ครับ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสาม อ่ะ ได้เลขวิ่งล่างครับ สอง เก้า สาม สิบหกธันวาคมหกสี่ คำนวณวิ่งล่างได้ สอง เก้า สาม สอง เก้า สาม นะ เรามาดูครับ สามสิบธันวาคมออก แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก แปด สอง เก้าออก สาม หก เลขสามวิ่งเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบล่างเห็นไหมครับ วิ่งเข้ามาข้างล่าง ต่อมา สามสิบธันวาคมหกสี่ ออก แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก แปด สองตัวล่างออก สาม หก นะครับ เรามาดู หนึ่ง บวกด้วย เก้า สอง สิบแปด บวกด้วย แปด บวกด้วย หก ห้า สามสิบ บวกด้วย ศูนย์ บวกด้วย เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด บวกด้วย แปด บวกด้วย เก้า บวกด้วย เจ็ด บวกด้วย สี่ สามสิบสอง บวกด้วย สอง บวกด้วย เก้า บวกรวมกันเท่าไหร่ครับ ได้เท่ากับ เท่าไหร่ ได้ เท่าไหร่ครับ ลองคำนวณด้วยกันนะครับ ได้เท่ากับ สี่สิบสี่ไหม สี่สิบสี่ สี่สิบสี่ บวก หนึ่ง คงที่ สี่สิบสี่ เป็น สี่สิบห้า ใส่ ห้า ห้า บวก เจ็ด ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ใส่ สอง สอง บวก สี่ สอง บวก สี่ เป็น หก ได้เลขวิ่ง ห้า สอง หก ครับ แคปเจอร์ นะครับ วิ่งล่างมีดวงดาวหนึ่งดวงกำกับด้านบนนะครับ โดยกดติดตามเพื่อเทียบตัวเลขก่อนเลย เดี๋ยวมันจะมีสูตรต่างๆให้เทียบอีกนะครับ โดยสูตรนี้เข้าตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนหกสาม สถิติ ยี่สิบแปด งวดติดครับ นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง แล้วกดแชร์แบ่งปันกับเพื่อนด้วยนะครับ แชร์ลง เฟซบุ๊ก ตัวเองได้เลยครับ รู้ก่อน โดยก่อนกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ